เลยโอ้โห
ใครที่กดพลาดบอกค่ะ
วันนี้สุดยอดนะครับแม่จิต
บอกเลย
ติดทนค่ะ
ติดทนมาก
ติดทนมากที่บ้าน
ไป นี่กระปุกในเต็มวอลกำจีกาวกาวกาวเฮ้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 
ไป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 
ได้แล้วเนี่ยจะไปแล้วเนี่ย
ช่วยแม่จิก่อนเดี๋ยวแม่จิเหงา
เออเสียงแอดมินแปลนมาต้องขออภัยด้วยนะคะ
เออ
บอสตะกร้าแตกจริงค่ะหมดแล้วค่ะ
แตกหมดแล้ว
แตกแตกแตก
ใครที่อยากจะได้ลิปแม่จิตอีกนะครับหรือแบบว่าสั่งไปแล้วติดใจสั่งได้เลยนอกจากไลฟ์นี้ใช่แต่แค่ว่าในโปรโมชั่นเนี่ยมีแค่ไลฟ์นี้ที่เป็นกันแดดแล้วก็ได้ตัวนี้ไปด้วย
ใช่ปกติกันแดดไม่มี free lip นะคะ
ครับผม
ใช่
แล้วก็จากไลฟ์ปุ๊บก็จะไม่มี free lip ค่ะ
ครับผม
เป็นตะกร้า
แปนแปนสุดๆแปนเลยค่ะ
ใครที่อยากได้รีบจัดนะครับแม่วันนี้แม่เต็มที่มากเออแม่เต้นไม่หยุด
กันแดด
ทั้งเหนื่อยทั้งรับมุก
สงกรานต์นี้ใครไม่สั่งหรือว่าพลาดแล้วก็ free lip ไปด้วย
ครับผม
แล้วจะให้น้องบอสไปคราวนี้แล้ว
อ๋อหมดเรียบร้อยแล้ว
หมดแล้วเก็บแล้วบอกเลยจะไม่มีฟรีแม่เต้นแม่เต้นอ่ะน้องบอสเอาเอา
เขาเบาเสียงบอก
น้องไอน้องไอ
ไปติดโซ่
วันนี้แม่สุดมากอันนี้ร้อยแล้วใช่ไหม
น้องบอสไปอีกได้ได้ลูกถ้าไม่เหนื่อยนะ
ขายของกินได้เลยถ้าไม่มี
น้องบอสชอบกินเหรอลูก
ชอบ
ของกิน
อันนี้มันร้านเลยเหรอร้านเลยเหรอ
น้องไอ
แตก
น้องไอไม่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวให้น้องบอสไปขายนะทุกคนโอเคไปก่อนนะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกออเดอร์เลยวันนี้แม่เต็มที่สุดๆ
น้องบอสชอบกินใช่ไหมเดี๋ยวแม่จิตมีสินค้าที่เกี่ยวกับ